สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาดูการยิงจุดโทษของน้องสิงโตกับคุณพ่อนะครับ ลูกแรกผ่านเข้าไปแล้วไม่เข้านะครับ เรียนรู้ยิงจุดโทษของน้องสิงโตครับ ลูกแรกก็ไม่เข้านะครับ เอาดูลูกที่สองต่อไป ลูกที่สองก็ไม่เข้านะครับ โอ้โห เอาครับ ลูกที่สาม ปึ๊ก ก็ไม่เข้านะครับ ลูกที่สี่ โอ้โห แรงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้านะครับ ลูกที่ห้า ปึ๊ก เข้าประตูแล้วครับ โอ้โห ลูกที่หก ยิง ก็ลอกขาครับ โอ้โห เป็นประตูอยู่นะครับ ต่อไปครับ ลูกที่เจ็ด จะเข้าหรือไม่เข้าครับ ยิงไป โอ้โห เข้าประตูนะครับ ลูกที่แปด จะเข้าหรือไม่เข้าครับ ดูเอาเองนะครับ ยิง วิ่งเข้าไป ยิงเข้าไปแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห ทีนี้มาดูของคุณพ่อกันบ้างครับ สอนไม่จำนะครับ ลูกยิงจุดโทษต้องยิงแบบนี้ครับ นี่ไงครับ โอ้โห สุดสวยเลยนะครับ นะ หลายคนนึกว่าบรูโน่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอาลูกสองต่อครับ บางคนอาจจะคิดว่าฟลุกนะครับ ดูครับ ลูกที่สอง ไปปั๊บ เรียบร้อยครับ โอ้โห ดูนะครับ โอ้โห กลับมาแล้วครับ นี่ท่าดีใจนะครับ คุณคริสเตียโน โรนัลโด เรียกพี่เลยนะครับ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม